ที่จะศึกษาให้เข้าใจ นอกจากนั้นก็ทุ่มเทสติปัญญาความสามารถ พลังทั้งหลายที่มีลงไปในการปฏิบัติ ให้บังเกิดผลแก่ใจทีละน้อยทีละน้อยตามลำดับจนกระทั่งชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นจนถึงที่สุด และปฏิเวทคือผลที่ได้รับก็ต้องสูงสุดอีกนั่นเอง พอสูงสุดพอเข้าใจทั่วถึงแล้ว ก็จะต้องนำธรรมะนั้นมาเผยแผ่ให้สูงสุด สูงสุดของธรรมะที่จะนำมาบอกกล่าวได้แล้วก็สูงสุดของสติปัญญาความสามารถ ของสมาชิกธรรมมาตา ผู้ทำหน้าที่ ในการเผยแผ่ ที่จะเรียกว่าเป็นธรรมทูตหญิงนั่นอีกด้วย แต่ก็จะเผยแผ่สูงสุดเฉพาะเท่าที่ควร ก็คือในเรื่องของความทุกข์และการดับทุกข์ จะพูดถึงธรรมะข้อใดชื่อใดที่ท่านเอ่ยว่ามีตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์นั้น ก็จะหยิบมาพูดในแง่มุมที่ส่งเสริมให้เข้าถึงความเข้าใจในเรื่องของความทุกข์และการดับทุกข์ให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องของหลักปฏิบัตินะคะ ซึ่ง ความรู้ของ สมาชิกธรรมมาตา ก็ย่อมจะต้องแตกฉาน ทั้งในเรื่องของฝ่ายธรรมะ และในขณะเดียวกันก็จะต้องให้ความรู้ในเรื่องของการที่จะออกไปติดต่อกับสังคมภายนอก หรือกับโลกภายนอกในฐานะธรรมทูตหญิง ฉะนั้นก็ได้กำหนดเอาไว้ว่า จำเป็นที่จะต้องให้ความรู้ในเรื่องของวิชาการที่เป็นศาสตร์ต่างๆในทางโลกเท่าที่จำเป็น เพื่อที่จะให้ผู้ที่เป็นธรรมทูตหญิงนั้น มีความรู้เท่าทันโลกไม่ล้าหลังโลก สามารถที่จะนำธรรมะเนี่ยไปสื่อแก่ผู้ที่เป็นชาวโลกอย่างเต็มตัวเต็มใจได้อย่างเข้าใจกัน เพื่อจะได้ดึงใจให้เข้ามาสู่ธรรมได้โดยไม่ยากจนเกินไป ก็ได้ตั้งใจว่านอกจากวิชาศาสตร์ต่างๆที่พึงรู้พึงเรียนแล้ว ก็ควรจะได้ให้เรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สักหนึ่งภาษาแน่นอนนะคะแต่ถ้าสามารถเพิ่มได้มากกว่าหนึ่งภาษาเป็นสองภาษาสามภาษา ก็จะเป็นการสะดวกในการที่จะออกไปเผยแผ่ธรรมะให้ยิ่งขึ้น ทีนี้คุณสมบัติของผู้ที่เป็นสมาชิกธรรมมาตากำหนดไว้อย่างไรบ้าง ก็ได้ฟังอย่าง <coughs> คร่าวๆมาแล้วใช่ไหมคะว่า ประการแรกทีเดียวจะต้องเป็นผู้ที่มีเจตจำนงของชีวิตว่า จะสละโลกเพื่ออุทิศชีวิตเพื่อพระธรรม สละโลกเพื่ออุทิศชีวิตเพื่อพระธรรม หมายความว่า <coughs> ชีวิตที่มีมาในโลกนั้น ก็ได้ผ่านเรื่องของทางโลกมามากพอสมควร แล้วก็คงจะได้ทำหน้าที่ ในฐานะสมาชิกของสังคมโลกมาพอสมควร บัดนี้ก็อยากจะทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ที่กว้างขวาง แล้วก็สูงส่งมากขึ้นไปอีก ทั้งเพื่อตัวเองและเพื่อเพื่อนมนุษย์ ฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องสละโลก คือไม่เกี่ยวข้องผูกพันยึดมั่นอยู่กับสิ่งที่เคยเกี่ยวข้องผูกพัน หรือบุคคลที่เคยเกี่ยวข้องผูกพัน มาก่อนในสังคมโลก แต่มีเจตจำนงที่จะต้องอุทิศชีวิตเพื่อพระธรรมเป็นการแน่นอน และไม่มีการกำหนดว่ากี่ปี เมื่ออุทิศชีวิตแล้วก็คือทั้งชีวิตใช่ไหมคะ นอกจากนี้ ก็จะต้องมีจิตสำนึกที่เสียสละ กล้าหาญ ที่จะซื่อตรงต่อพระธรรมแต่อย่างเดียว พระธรรมเป็นสิ่งสูงสุดในชีวิต จะมีความรำลึกอย่างนี้ไว้ในใจตลอดกาล ว่าพระธรรมนั้นเป็นสิ่งสูงสุด ในชีวิต ฉะนั้นจะต้องซื่อตรงต่อพระธรรม จะไม่ซื่อตรงต่อสิ่งอื่น เพราะจะไม่มีสิ่งอื่นใด ที่มีคุณค่าสูงสุด อันควรแก่การเคารพบูชาเท่าพระธรรม เพราะอะไรจึงเรียกว่า พระธรรมเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูงสุดของชีวิตมนุษย์ ก็เพราะว่าสิ่งที่มนุษย์ต้องการ ในชีวิตนี้คืออะไรล่ะคะ ก็ตอบได้ใช่ไหมคะต้องการสิ่งที่เรียกว่าความสุข จึงได้อุตส่าห์เล่าเรียนหนังสือหนังหาด้วยความยากลำบาก ตั้งแต่ประถมถึงมัธยมถึงอุดมศึกษา แล้วก็ยังเล่าเรียนกันต่อไปไปต่อถึงต่างประเทศ และบางคนก็เล่าเรียนศึกษาอย่างชนิดที่ไม่มีวันจบ คือศึกษาวิชาทางโลก เพื่ออะไร ก็เพื่อให้เป็นบุคคลที่มีความรู้มาประกอบอาชีพจะได้มีรายได้มีเงินทองเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัว หรือบรรดาลูกหลานญาติมิตรให้ได้รับความสุขสบายทั่วกัน แล้วก็ถ้าหากว่ากระทำได้มากๆก็จะเป็นทางนำไปสู่ความมีชื่อเสียงเกียรติยศความมีอำนาจ โดยคิดว่าการศึกษาเล่าเรียนหรือปริญญาบัตรนะคะที่ได้รับจากสถาบันการศึกษา ทรัพย์สินเงินทองที่มีเป็น10 ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านหรือแสนล้านก็แล้วแต่ หรืออำนาจ อิทธิพล ที่มีอยู่ อันจะเนื่องจากเงินเป็นเหตุหรือเนื่องจากความรู้ความสามารถก็ตามตำแหน่งการงานที่นั่งเก้าอี้ตัวใหญ่ๆ หรือชื่อเสียงเกียรติยศที่ได้รับการยกย่อง คือองค์ประกอบของความสุข หรือเมื่อมีสิ่งเหล่านั้นแล้วจะมีความสุข ก็ตอบได้เองใช่ไหมคะ ได้มีกันมาแล้วมากมายนักหนา นับไม่ถ้วน ทั้งชื่อเสียงเกียรติยศตำแหน่งการงานเงินทองทรัพย์สินมากมายก่ายกอง แต่ก็ยัง เดือดร้อนดิ้นรน แล้วก็ทุรนทุรายกระสับกระส่าย จนถึงบางทีก็เศร้าหมองขมขื่นเจ็บปวดทรมาน นี่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่า สิ่งที่มีอยู่ข้างนอกทั้งหลายดังกล่าวมาแล้วนั้น หาได้นำความสุขหรือสิ่งที่เรียกความสุขที่แท้จริง ให้บังเกิดแก่ชีวิตไม่ ก็ต้องพูดกันถึงความสุขที่แท้จริงนิดหนึ่งนะคะว่าคืออะไร ความสุขที่แท้จริง ก็คือความสุขที่เมื่อได้มาแล้ว อิ่มพอ มีความรู้สึกพอ ไม่ต้องตะเกียกตะกาย ทุรนทุรายกระเสือกกระสนที่จะไปไขว่คว้าหามาอีกมันพอมันอิ่มเพียงแค่นี้ และผลที่เกิดจากความพอความอิ่มก็คือ ความเบิกบาน ความชุ่มชื่นอยู่ภายในความสุขสงบ ความสุขสงบเย็น อันเป็นความเย็นที่หาที่เปรียบไม่ได้ จะไปเปรียบกับความเย็นของเครื่องทำความเย็น air condition ไม่ได้เลยสักนิดหนึ่ง เพราะมีคนจำนวนไม่น้อยใช่ไหมคะ ที่นั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นเชียบแต่เหงื่อแตกซิกๆเพราะอะไรเพราะข้างในมันร้อนใช่ไหมคะข้างในมันร้อนทุรนทุราย เพราะฉะนั้นความเยือกเย็นสงบเย็นดังที่กำลังกล่าวอยู่นี้เป็นความสงบเย็นที่แตกต่างจากความเย็นที่เกิดจากเครื่องทำความเย็นข้างนอก หรือแม้แต่จากอากาศ ที่โชยพัดมาเย็นๆแต่จิตข้างในก็ร้อนได้ แต่ทว่าถ้าหากว่าจิตที่เต็มไปด้วย พระธรรม มีความเอิบอาบ ชุ่มชื่นเบิกบานเพราะพระธรรมชโลมอยู่แล้ว เป็นความสุขสงบเย็นอย่างที่หาได้ยาก เพราะฉะนั้นเป็นความสุขสงบเย็นที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แม้จะไม่มีเงินมีทองทรัพย์สินเกียรติยศ มาล้อมรอบตัวหรือเป็นองค์ประกอบ แต่ชีวิตนั้นก็มีแต่ความเย็น เย็นอยู่ตลอดเวลาด้วยเหตุนี้แหละ จึง พูดว่าสิ่งที่ควรซื่อตรงหรือมีสัจจะต่อรักษาสัจจะต่อก็คือต่อพระธรรม ซื่อตรงต่อพระธรรม ด้วยความเคารพบูชาเหนือสิ่งอื่นใด เพราะพระธรรมเท่านั้นที่จะนำความสุขสงบเย็นมาสู่จิตใจ ให้เบิกบานให้ฉ่ำชื่นอยู่จนถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิต แล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าเมื่อหยุดหายใจแล้วจะยังคงเย็นอยู่หรือเปล่า ไม่ต้องสงสัย เพราะเมื่อยังพูดยังวิ่งยังเดินยังทำอะไรอยู่ก็เย็น เมื่อแก่ชราเข้าก็ยังคงเย็น เมื่อเจ็บป่วยก็ยังคงเย็น เพราะฉะนั้นเมื่อจะหยุดหายใจทำไมจึงจะไม่เย็น ใช่ไหมคะ เพราะความเย็นนั้นเป็นความเย็นที่บังเกิดขึ้นอย่างแนบแน่น เป็นรากฐานเป็นแก่นของชีวิตซะแล้ว จึงไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นอื่น ด้วยเหตุนี้จึงบอกว่าสิ่งที่ควรซื่อตรงที่สุดก็คือซื่อตรงต่อพระธรรม อย่างชนิด